จากคำถามนะคะของ ดอกเตอร์ Journey Together ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน ถ้ากรณีที่พ่อแม่เสียชีวิตนะคะ เมื่อเสียชีวิตเงินประกันสังคมสะสม เงินทำศพเสียชีวิตจากสิทธิประกันสังคม ต้องนำมาใช้หนี้หรือไม่คะ คำตอบคือไม่สามารถที่เจ้าหนี้จะมายึดเงินประกันสังคมเราได้ค่ะ มีมาตราที่กำหนดไว้นะคะ ในส่วนของพระราชบัญญัติประกันสังคมค่ะ ห้าสิบสี่ วรรคสองนะคะ ที่ว่าด้วยสิทธิประโยชน์ทดแทนตามวรรคหนึ่งไม่อาจโอนกันได้ และไม่อยู่ในความรับผิดชอบแห่งการบังคับคดีค่ะ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้ค่ะว่าเงินประกันสังคมของเรา เงินทำศพเสียชีวิต ห้าหมื่น บาท เราสามารถที่จะเอามาทำศพได้ และเงินไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญ บำเหน็จ ก็ต้องดูนะคะว่าเราชำระ ประกันสังคมมามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าเอจะมาทำให้นะคะในส่วนของประกันสังคม ว่าเงินประกันสังคม ถ้าเรากรณีที่เราได้รับบำเหน็จบำนาญเราได้เท่าไหร่ ถ้ากรณีที่เราเสียชีวิตก่อน ห้าสิบห้า เราจะได้อะไรบ้างนะคะ เอเคยทำคลิปในส่วนของประกันสังคมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำทวนให้อีกหนึ่งรอบค่ะ ในส่วนของสิทธิของประกันสังคม เราจ่ายไปทุกเดือน นอกจากที่เราได้ในส่วนของสุขภาพแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมสามสาม มสามเก้า นะคะ อย่างของเอเองทำมสี่ศูนย์นะคะ ได้รับอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาอธิบายผลประโยชน์ของไม่ว่าจะเป็นมสามสาม มสามเก้า มสี่ศูนย์ นะคะ ว่าได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ส่วนของประกันสังคมอุ่นใจได้ค่ะ ว่าเราไม่ต้องเอาเงินตรงส่วนนี้ไปใช้หนี้แทนคุณพ่อคุณแม่ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือใครที่เป็นลูกอุ่นใจได้ค่ะ เหมือนกับเราทำประกันชีวิต เราก็อุ่นใจได้ เพราะเรามีทั้งเงินประกันสังคม และเงินประกันชีวิตที่ให้ผู้รับผลประโยชน์ สามารถที่จะรับได้เต็มที่ ผู้รับผลประโยชน์ในส่วนของประกันชีวิต หรือประกันนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ได้เต็มๆเลยค่ะ ถ้าเราระบุผู้รับผลประโยชน์ ถ้าให้ลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกคนโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกคนรอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ทั้งสองคน หรือให้สามีให้ภรรยา ให้พ่อให้แม่ อุ่นใจไว้ได้เลย ส่วนของประกันสังคมเช่นเดียวกัน คนที่จะได้คือทายาทของเราก็จะสืบทายาทว่าใครเป็นลำดับลำดับไหนพ่อแม่ลูก หรือใครที่เป็นลำดับชั้นไปนะคะ ก็จะไล่ลำดับ ลำดับไปว่าเรามีลูกกี่คน เรามีพ่อยังอยู่ไหม แม่ยังอยู่ไหม ลูกเรามีกี่คน มีสามี มีภรรยาก็จะสืบต่อกันไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็อุ่นใจได้ว่าคนในครอบครัวของเราได้รับผลประโยชน์แน่นอน ไม่ต้องเอาไปใช้หนี้ค่ะ ส่วนของเอาไปใช้หนี้อย่างที่เอเคยทำคลิปไปนะคะ ก็คือในส่วนของถ้าสมมติว่ามีหมายศาลมาแล้วว่าใช้ต้องใช้อะไรบ้าง อันนั้นคลิปที่แล้วที่ทำนะคะ ที่เป็นมรดก มรดกทายาทต่างๆนะคะ ที่ถ้าเสียชีวิตแล้วไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหนี้สิน จะมีทั้งทรัพย์สิน ทรัพย์สิน มรดกมีอะไรบ้าง หนี้สินที่เราจะต้องเสียมีอะไรบ้าง ก็จะต้องดูนะคะว่ามีทรัพย์สินอะไร มีหนี้สินอะไรมากบกบลบหนี้แล้วเราเหลืออะไรบ้าง เราก็จะมาตรงนี้ได้ ส่วนของประกันสังคมอุ่นใจได้ค่ะ ไม่ต้องไปใช้หนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำถามนะคะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถามเข้ามาได้เลยนะคะ เอจะตอบให้ หรือคอมตอบคอมเมนต์ หรือทำเป็นคลิปให้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money